เราต้องไม่เปลี่ยนจุดยืนจากเดิมที่ทำให้ประเทศไทยอ่อนแอลง เรื่องนี้สำคัญก็เลยจะไปนำเรียนว่าถ้ามีโอกาสประชุมวันนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ไม่ไม่น่าจะมีเรื่องอื่นนะครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้ครับ
เอกสารหนามาก มันร้อยห้าสิบเอ็ดหน้าครับไม่น่าจะ ไม่น่าจะคืออย่างนี้ครับตอนนี้ผมแปลโดยใช้ เอ ไอ นะ ตอนนี้กำลังรออีกหนึ่งท่านที่จะช่วยมาแปลภาษาฝรั่งเศสเพราะท่านมีลายเส้นในในการแปล อย่างเป็นทางการ ถึงตอนนั้นเนี่ยผมก็เนื่องจากผมทำแบบประทังสถานการณ์ก่อนเพราะรู้ว่าเราต้องรีบใช้ แต่ถ้าชุดภาษาฝรั่งเศส ทำเสร็จผมจะแถลงข่าวอีกรอบนึง แล้วก็จะแปลเป็นทางการว่าเราต้องยึดขอบหน้าผาเท่านั้น ไม่ใช่ไลด้าหาสันปันน้ำหลักขอบหน้าผา ไม่ใช่แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศไม่ใช่ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก สิ่งที่ตกลงกันมาในสมัยรัชกาลที่ห้าอย่างไร ต้องคงเส้นคงวาอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นครับ